ครับ ตอนนี้ก็ อยู่ใน มาดูที่นะครับ สามไร่ สองงาน สามไร่สองงาน เจ็ดสิบแปดตารางวาถ้าจำไม่ผิดนะครับ สวัสดีครับ
อะไรครับ
อันมาเบิ้งทีครับผม
นี่สิครับ
ครับผม ใส่นอกเขตฮอดไซนี่
โอ้ผมรู้หรอกว่ามันก็เป็นห้วยเป็นห้อง
อ๋อครับผม ทีของไอ้ซื้อหยังเหรอเพชรอิหยังเหรอเพชรชนนท์บ่
ครับครับ
ครับผม พอดีเดี๋ยวพุนลาอันเดือนเมษาเพิ่นสิออกมารังวัด
ซื้อแล้วตีครับ
ครับผมเพิ่งไปโอนมา ครับอ๋อรายได้ดีป่ะครับปลูกผักนี่
โอ้มันถ้าเดี๋ยวนี้ราคาดีอยู่แต่ผักมันบ่ค่อยสวย
อ๋อ ครับผม
จากมันฮอดไหนก็บ่รู้หรอก
ครับเดี๋ยวให้เพิ่นมารังวัดเอาครับผม
เพราะว่า
ฮอดฮอดอะไรกันฮอดหันละ
อืม
ครับผม
เพราะว่าเห็นว่างเป้าก็เอารถไป
ครับโอเคว่าเป็นหยัง ที่ของอันร้านอันย่ายนี่เนาะ
ครับ
เมื่อกี้เขาไปคุยกับเราเลยเล่าแล้ว โอเคไหนไหนทีพีอยู่ไสนี่ตรงนี้บ่ครับ
เออ
อ๋อ
ใส่ก็ซื้อ
โอเค
ซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ย
แสนหกครับ
พันหก
แสนหกครับไปประมูลเอา
เออ
มันมันบ่มีคนเอา <laughs> มันก็เลยได้ถือ
มันทางเข้าบ่ค่อยถึงหรอก
ครับเออ
มันก็อยู่ติดห้วยแง่ดิ
ครับติดห่วย เห็นว่าดินแถวนี้งามก็เลยมามันมีคนเอาก็เลย
อืม
ก็เลยมาซื้อ
โอ้หาให้เช่าก็บอกเลยเด้อสิได้เช่าให้
ครับ
บ่มีที่เฮ็ด
ครับ อ๋อทีของพีว่าตรงนี้
เออ
อ๋อ
เจ้าของมันติดกันนะแต่มันบ่หลาย
ไรกลัวเนาะ
เออ
อ๋อ ก็เดี๋ยวจังคุยกันครับผม
ครับ
ว่ายากดอก คิดว่าสิมาปลูกกัน ผลไม้รากไม้
ปลูกข้าวในแนวดี
เหรออ๋อน้ำท่วมมั้งครับเนี่ย เป็นเป็นเป็นหน้าเนาะ
บ่บ่มันนาดอกแต่มันท่วมเป็นเนี่ยมันล้น
อ๋อ
ก้นฝ่ายใช่ไหม
ปลูกเขาได้เนาะ
ได้อยู่
อ๋อ ได้กินป้าสักกันวะครับเนี่ยตัวนี้
เออนี่ป้าสักเรายังขายเรายังลงหมกข้าวกัน
อ๋อเพิ่น อ๋อ
เพราะว่าแถวนี้ต้องลงหมกข้าวครับบางท่านก็ต้องทิ่มไม่
อืม
คนเศร้า
บักพร้าวนี่เขาปลูกที่กันทั้งสิเขาสิกินหน่วยให้กินยอดเนาะคือไว้ขุดล้อมไม่ยังไง
กินน้อยว่าข้าวธรรมดาข้าวพื้นบ้านเขานะ
อ๋อ ข้าวข้าวแกง
เออ
ข้าวแกงนี่ ผมว่าปลูกที่กันทั้งสินาสิ ขายยอดบ่
ขายน้อย
เอาขายหน่วยบ่
เออ
อ๋อ
แต่อันเลียดถึงข้างนี่ฮะที่ที่เห็นที่มาปั๊มเอายอดไปขาย
อ๋อเออ โอ้
แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นส่วนข้าวเลย
ครับเออเห็นยายบอกเยอะว่าแล้วปลูกข้าวเหลือของยายแล้วว่าเหลือบักพร้าวอยู่
เออ
ครับผมโอเคครับ
ครับ
<coughs>